พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่
ด้านดินอีกแล้ว
โอ้ใช่ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ลานดินอีกแล้วนะครับวันนี้
แต่วันนี้ฝนจะตกอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับพี่โอ้โหจะตกนะครับท้องฟ้าไม่ค่อยดีนะครับเราออกมาเมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยนะพี่เมืองนะ โอ้โหตอนนี้ก็เหมือนกับว่ากลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เมืองนะฟ้าครึ้มหมดเลยเนอะอ่ะ
ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเรา
ใช่แล้วนะครับ
นี่
ดูน้องเมกโอ้โหน้องเมกนะครับ
โอ้ไม่ยอม
จะเล่นกับเขามากนะครับ
ที่นั่นแทบตดหนักใหญ่เลย
อ๋อย่าโทรมานะครับว่ากรุงเทพตกใหญ่เลยนะอ่ะวันนี้นะครับเราจะเป็นการทดสอบนะครับว่า อะไรพี่เมิร์ก
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กกับ
กับอะไรนะ
บิ๊กฟุตเรานะครับบิ๊กฟุตกันใหม่เนี่ยคันไหนจะแรงกว่ากันเนอะ
คันนี้แรงกว่า
อ้าวพี่เมิร์กบอกเลยนะครับว่าคันนี้แรงกว่านะครับ
มันอยู่ที่คนบังค
โอ้โหั
บ
อ่ะเดี๋ยวพี่เมิร์กเอาตุ๊กตุ๊กไปขับหน่อยนะครับพอดีเราไปกรุงเทพมานะครับแต่ตุ๊กตุ๊กกลับมาแล้วเอาไปพี่เมิร์กเปิดตุ๊กตุ๊ก เอาแล้วครับ ไป เดี๋ยวลองมาดูตุ๊กตุ๊กก่อนครับนี่เดี๋ยวเรา warm ตุ๊กตุ๊กก่อน โอ้ย เอาพี่เมิร์กค่อยๆเลี้ยวดิ ค่อยๆเลี้ยวลูกค่อยๆเลี้ยว
ไปขี่ตรงมาหาแม่
เอาแล้ว นี่
แสดงว่าเขาไม่กล้าวิ่งเร็วป่ะเขากลัว
ไม่เป็นไรครับ
ตะวันมันหมดเองแม่ก็
มันวิ่งมาตรงนู้นเลย นั่นแหละ ค่อยๆเลี้ยวได้ไปนู่น นั่นแหละสวยไปนู่น อ่ะนั่นแหละไปนู่นสวยโอ้โห เฮ้ยตุ๊กตุ๊กก็ยังแรงอยู่เนี่ย เอาเรื่องเลย เอาพี่เมิร์กไปเอาบิ๊กฟุตมา โอเคครับต่อไปเป็นการประลองความเร็วระหว่างบิ๊กฟุตนะครับกับตุ๊กตุ๊กนั่นเองนะครับดูนะครับตอนนี้เราปรับ ความเร็วของบิ๊กฟุตลงมานะน่าจะครึ่งหนึ่งได้ไหมไหนพี่เมิร์กดูดิปรับลงมาเท่าไหร่ นี่ครับดูนะครับเราปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวดู leg แรกก่อนนะครับ ว่าใครจะเป็นคนฝ่ายชนะนะ3ช่องพอ3ช่องไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้วิ่งกันมาถึงเส้นนี้เลยนะ ลองดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะพร้อมยัง 1 2 3ไป เอาอุ้ยตุ๊ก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 ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตุ๊กชนะ เอาบิ๊กฟุตยังไงอะ เอาบิ๊กฟุต บิ๊กฟุต เอาบิ๊กฟุตยังไงอะ โอเคครับเดี๋ยวเราแข่งกันอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้นะครับแหมเหมือนกับว่า เป็นถือว่าเป็นการ warm นะครับไม่พร้อมกันทั้งคู่นะครับแหม โอเคอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับรอบนี้ หนึ่งสองสามไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเฮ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 ้ยวนดิอ้าวตุ๊กตุ๊กไปแล้วตุ๊กตุ๊กไปแล้วตุ๊กตุ๊กไปแล้ว เอาวิ่งไง เปิดอยู่เปล่า รอบแรกนะอ่ะสรุปนะครับเนื่องจากว่าตุ๊กตุ๊กนะครับหงายท้องนะครับบิ๊กฟุตเป็นฝ่ายชนะนะ รอบสองรอบสอง อันนี้ โอ้โห โดนดิฟด้วยนะพร้อมยัง หนึ่งสองสามไป โอ้โหโอ้โหมาแล้วโอ้โหบิ๊กฟุต เฮ้ยบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตเอาตุ๊กตุ๊กตุ๊กยังไงตุ๊กตุ๊กเอาตุ๊กตุ๊กไม่เลี้ยวตุ๊กตุ๊กไม่เลี้ยว เอาตุ๊กตุ๊กไม่เลี้ยวอ่ะตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กเอาตุ๊กตุ๊กไม่เลี้ยวเอาตุ๊กตุ๊กไปไหนตุ๊กตุ๊กไปไหนอ่ะ เรียบร้อย พี่เบิร์ดต้องมาเก็บกู้ให้เลยครับเรียบร้อย เอามึน โอ้โห ไปแล้วอ่ะ
อ่ะรอบนี้เปลี่ยนกันนะคะป๊าป๊าเป็นตุ๊กตุ๊กพี่เมิร์ฟเป็นบิ๊กฟุตนั่นเอง ไปแล้วตุ๊กตุ๊กไปแล้วบิ๊กฟุตจอดทำไมอ่ะบิ๊กฟุต อ๋อบิ๊กฟุตเขาวนตรงนี้ก็ถูกแล้วไงตุ๊กตุ๊กก็หลงทาง <laughs> อ้าวเกิดปัญหานิดหน่อยนะคะตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กพอไปไกลแล้วสัญญาณไม่ถึงไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแบตหรือเปล่า พี่เมิร์กปล่อยปล่อยเอาตุ๊กตุ๊กวาง น่าจะแบตอ่อน เอาเรียบร้อย ว้ายชนเราเลยชนน้องเมกเลย
โดนน้ำไม่รวนเลย
แล้วมันไปโดนน้ำเมื่อไหร่อ่ะ
ที่กรุงเทพอ่ะ นี่ก็มาใหม่
เนี่ยหมุนตรงแม่ถูกแล้วป๊าไปไกล มาอีกรอบนึงนะคะแข่งกันอีกรอบนึงป๊าผลลงเม็ด มาแล้วอ้าวบิ๊กฟุตไปไหนตุ๊กตุ๊กคว่ำ โอเค น่าจะแบตอ่อนอ่ะนอนอย่างเดียวเลยเขาง่วงหรือเปล่าตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กเขาง่วงหรือเปล่าเขานอนอย่างเดียว
สงสัย ตุ๊กตุ๊กจะไปแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่ไปเล่นที่กรุงเทพแล้วโดนน้ำแน่เลย
อ๋อขี่ลงน้ำกันเหรอ
ใช่น่าจะเป็นเพราะว่าบอร์ดน่าจะมีปัญหา
คือว่ารถพวกนี้ ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเนาะว่าเล่นกันนะพยายามจะขี่ลุยน้ำ เพราะว่าลุยน้ำเขาอาจจะมีปัญหาได้นะคะเนี่ยคันใหญ่ๆอย่างนี้ก็เหมือนกันไม่สมควรขี่ลงน้ำนะ ใช่
มาด้วยกันครับรถปีใหม่ครับ
อ้าว
พี่เมอร์กเรียบร้อยอีกแล้วตุ๊กตุ๊กเขาง่วงเขานอน
เดี๋ยวเรามาแข่งกันทางตรงสักรอบนึงนะพี่เมืองนะโอเคไหม ตรงไปนู่นเลยนะเส้นสองนะใครจะชนะนะ พร้อมนะ 1 2 3ไป เอาแล้วครับ เอ้ยเอ้ย อ้าวโอ้โหตุ๊กตุ๊ก อะไร เก็บตุ๊กตุ๊กมาพี่เมิร์ก พี่เมิร์ก พี่เมิร์กฝนตกแล้วเร็วๆกลับบ้านก่อนเร็ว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 เก็บรถเก็บของเร็ว เก็บของเก็บของเร็วเร็วเร็วขึ้นรถ
ไปไป
เอาพี่เมิร์กเราไปดูแล้วพี่เมิร์กเฮ้ยพี่เมิร์กรีโมท เอารีโมทออกเร็ว โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ฝนตกหนักมากก็เลยต้อง
กันแบบ
หนีกลับบ้านก่อน
วุ่นวาย
ใช่แล้วครับ
แต่รถวิ่งหนูจะมาแลกแต่มีเหมือนรถวิ่งเหมือนหูหรือ
<laughs> รถวิ่งหนีนะเพราะว่าลืมก็เป็นรีโมทนั่นเองก็เลยต้องตามเก็บกันหนึ่งเนื่องด้วยเนี่ยวันนี้นะครับเราเล่นข้างนอกกันไม่ค่อยเยอะเนอะ เอาบิ๊กฟุตไปแข่งกับตุ๊กตุ๊กก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับฝนตกแล้วเราก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมารีวิวรถบังคับคันใหม่ของเรานะครับแทนนี่ดูเราได้มาแล้วนะครับที่จริงว่ากะว่าจะไว้ถ่ายคลิปหน้านะครับ ก็เลยเอามา
อยากเปิดให้เพื่อนๆได้ดูก่อน
เอามารีวิวให้ดูก่อนนะมาแกะเลยมาแกะเลยมา
มันจะใหญ่เหมือนบิ๊กฟุตไหม
คันมาเริ่มแน่นอนอ้าวทานมาทานมา
ฐานนี้เขาไม่ได้แถมนะเราซื้อมา
ทานกับอันนี้แบตเตอรี่ มาแล้วนี
โอ้ แม่เปิดผิดด้านไป
่ อ้าวเปิดปิดด้านแล้ว ไหนไหนเอามาดูหน่อยนี่โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่สปอยเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สปอยเลอร์หลังนะต้องบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนิดนึงนะครับว่าในกล่องเขามีอะไรให้บ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยก็เป็นสติกเกอร์นะครับนี่เขามีสติกเกอร์ให้เราแปะด้วยนะแล้วก็ที่ชาร์จนั่นเองนะครับ ก็จะมีแค่นี้เนาะไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ โอเคแล้วก็มาดูที่รีโมทนิดนึง รีโมทครับพี่เมิร์กแกะให้เพื่อนๆดูหน่อยดิว่ามีถ่านกี่ก้อน โอ้ใช้ถ่าน3ก้อนนะครับเป็น A นะ A 3ก้อนนะครับแล้วแต่ว่าต้องบอกว่า วัสดุเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะดีกว่าตรงคันบิ๊กฟุตก่อนหน้านั้นก็คือมันมีโฟมมาให้ด้วยนะครับนี่ มีโฟมนี่มาให้เลยแล้วก็ดูข้างในเนี่ยในรีโมทเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบเป็นดิสเบรกนะแล้วก็มี ดิสเบรกเป็นสีแดงจานเบรกเนี่ยสวยเลยนะถือว่า ลวดลายใช้ได้เลยเนาะต่อไปในส่วนของรีโมทเนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมนะครับปรับ control ปรับองศาล้อนะครับแล้วก็ปรับ วงเลี้ยวล้อแล้วก็ปรับ speed นะครับถือว่าใช้ได้นะ ที่กดนี้ก็เป็นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับอาจจะไม่เหมือนกับในส่วนของ บิ๊กฟุตเรานะครับที่กดลงไปแล้วจมเลยนะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดแสงไฟนั่นเองนะครับโอเค นี่ครับรีโมทถือว่าสวยนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้รถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า ครับมันเป็นรถสำหรับวิ่งบนดินนะ วิ่งบนดินนะครับ
เขามีเหมือนหนามด้วยอ่ะ
ดูล้อนี่ดูล้อนี่ครับเป็นล้อตะกุยนะครับมันจะไม่เหมาะสมกับวิ่งบนทางเรียบนั่นเองนะครับแต่ว่าเรามีวิธีแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับคือ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปแอบสั่งล้อมานั่นเองครับเดี๋ยวสั่งล้อมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวดูว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับความแรงเนี่ยที่ก่อนซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณ50กิโลเมตรนะแต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวให้ดูนะครับ
อย่างนี้เราวิ่งไต่ภูเขาที่เป็นดินแบบเตี้ยๆอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้สบาย
โอ้ยต้องเอาไปลอง
ดูล้อสิ วันนี้ฝนตกนะครับก็เลยไม่นี่
แต่มันจะมีหนามที่มันจะลุยได้มันจะมีหินร้อนนี้ที่มันจะแดงๆที่มันจะ เป็นแดงแบบ
อ๋อมันมีหนามที่ตะกุยได้พี่เมิร์กบอกว่าเขามาเนี่ยล้อเขามีหนามที่มันตะกุยดินได้ใช่ไหม
Okay.
อ๋อมันเลยจะเกาะแน่นใช่ไหม
ทำไม ถ้าอันนี้น้องมันรู้คือทำเนี่ยไม่ได้ถ้าไปเป็นอีกแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นล้อที่มันมีหนามในนี้มันจะคุย พื้นได้
อ๋อ
โอเค อ่ะแล้วเรานิดนึงนะครับนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยทำให้เรารู้ซึ้งนะครับว่า อะไรบนปัญหาเรื่องกิ๊บหายนะครับดูเพื่อนๆดูนะครับนี่มันมีที่ล็อกกิ๊บมาให้เลยนะสวยมากเลยครับกิ๊บมีสองตัวหน้าหลัง
คือเขายึดติดแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะหาย
ไม่ต้องกลัวหายแน่นอนนะครับ
หลังจากรอบที่แล้วบิ๊กฟุตเราหายไปเนาะตามหากันแย่เลยกว่าจะเจอ
ใช่อะ
รอบนี้ป๊าป๊าอันนี้ป๊าป๊าได้ดูมาหรือเปล่าว่าเขามีแบบนี้
นะไม่ได้ดูนะครับไม่รู้
อ๋อบังเอิญมาก
ใช่ครับใช่ครับอ่ะจะถือว่าใช้ได้นะโอ้มอเตอร์ก็ใหญ่นะครับนะแถมอะไรนี่พี่เมิร์กมันคือตัวอะไร
อะไรอ่ะ
คือตัวอะไรลูก มันคือตัว มันคืออะไรมันคือตัวกันยกนั่นเองนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ไอ้ตัวนี้มันมีที่กันยกเนี่ยนั่นคืออะไรมันยกหน้าได้แน่นอนหมายถึงว่าคันนี้ต้องแรงแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบวิ่งกันสักนิดหนึ่งนะครับนะพี่เมิร์กนะ ดูครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันวิ่งนิดหนึ่งครับวิ่งในบ้านนะเบาๆ เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับให้เพื่อนๆดูนิดนึง กดเลย กดเลยกดเลย วิ่งในบ้านนะเบาๆครับวิ่งในบ้านนะเบาๆ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย จับป้าไม่ทันเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาใหม่พี่เมอร์กโอ้โหเดี๋ยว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 
ไม่เมิร์กอย่าเพิ่งเมิร์กอย่าเพิ่ง
โอ้โห โอ้โห
อย่าเพิ่งกด ไปหาป๊าป๊าดิไปหาป๊าป๊า
ยังไงเอาพี่เมอร์กก่อนอีกนิดนึงเบาๆลูกเบาๆ โอ้โห
ผมเมื่อก่อนแต่จะยกหน้านะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหรถมันแรงมากอะ เอาแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังมาพี่เมอร์กถอยหลังมาโอ้ยตกใจเลยจับป้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วพอก่อนพอก่อนพอก่อน
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่เมอร์กเป็นไงตกใจไหมเมื่อกี้ พี่เมอร์กตกใจไหมพี่เมอร์ก โอ้ตกใจนะ โอ้โห อุ้ยรถแรงมากอะเนอะ เนอะพี่เมอร์กเนอะ
ก่อนพี่พอก่อน
โอ้ยถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมาถอยมา
ถอยหลังดิถอยหลังให้ป๊าป๊าหาป๊าป๊า
โอ้ย ยกเฮ้ยนี่หายไม่ทันเลยเฮ้ย โอ้โห หายไม่ทันเลยเอาไม่
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่เอานี้ออกก่อนนะ
หนึ่งลำ โอ้ โอ้ยยังแรงเฮ้ยเฮ้ยพอก่อนพอก่อน เอากินได้นิดนึง เฮ้ย โอ้โหโอ้โหต้องบอกว่า แรงไหมพี่เมอร์ก โอ้แรงมากนะคันนี้แรงมากนะครับโอ้ยถึงขั้นยกหน้าเลยอะ
เดี๋ยวต้องเปิดประตูไปทัน
โอ้โห เอาเรื่องเลยแหละทุกคนอ่ะโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามคันนี้ด้วยนะพี่เมอร์กนะเดี๋ยวเราจะเอาไปวิ่งให้ดูนะครับผม โอ้
โอเค
โอ้โห โอเค วันนี้เราก็ต้องบอกว่าให้เรารีวิวสั้นๆประมาณนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวในส่วนของการวิ่งจริงนะครับเราจะไปวิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่า คันนี้เราจะไม่ได้วิ่งบนทางเรียบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะลุยดินนะครับลุยฝุ่นนะครับ
รู้ว่ามันจะจ่ายไปเดินนะ
แล้วก็ โอ้โหโอเคครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยติดตามคลิปของรถคันนี้ด้วยนะพี่มึงนะ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝาก กด เป็นกำลังใจ
พันพวกเราให้เรา
โอเคครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดี
สวัสดีครับโอ้ โอ้ โอ้ไปแล้วครับ